กว่าจะร้องออกมาได้เป็นดาวกระดาษ
อืม
อย่างที่ฟังฟังกันทุกวันนี้ ทำทำ demo tape เยอะมากอะค่ะกว่าเขาจะตบตีให้จากแบบ
อืมแต่ว่า
ประกวดอย่างเงี้ยก็มาออกมาเจอ พี่แดงระเบียบรัฐเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อช่วงเพลงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะคนเลวที่รักเธอ
ที่มีเรื่องมีเรื่องกันอะไรเออคนเลวนั่นแหละ
คนเลวที่รักเธอ
คนเลวที่รักเธอมันเป็นเป็นแบบเป็นที่เขาหาว่าเป็นแบบว่ามือที่สาม
เพลงขยาย target
เออขยาย target ไปหาเป็นพวกกิ๊กเก๊กหน่อย
ใช่ ใช่ขยายไปไกลเลยสวงสวก็มาฟังเรา
เออ ขยายไป เออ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 แล้วยังไงฮะ
ก็
สุดท้ายโดนแบนไหมเนี่ยพี่ยังงงอยู่เลยโดนใช่ไหม
โดนค่ะ โดน
จะขอเป็น คนเลวที่รักเธอที่สุด ถึงใครจะมองแบบไหน อยากทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ